หมาก-คิมย้อนโมเมนต์หวานๆครบรอบแต่งงานหนึ่งปีใช้สถานะสามีภรรยา โมเมนต์สุดพิเศษในหนึ่งปีเต็มๆ และผ่านมาเวลาผ่านไวจริงๆสำหรับวิวาห์ครบรอบหนึ่งปีของพระนางชื่อดังอย่างหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ริมทะเลสาบมาร์โคที่ประเทศอิตาลีท่ามกลางครอบครัวและบรรดาเพื่อนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานในรักครั้งนี้เป็นอย่างอบอุ่น หมากก็ได้ลงคลิปและวันวิวาห์ครบรอบเขียนแคปชั่นว่าขอบคุณ ขอแสดงความยินดีกับปีแรกในการเป็นสามีภรรยากันนะคะ ทุกอย่างทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน และสวยงามในเรื่องราวความรักของเรา ท่ามกลางและทางด้านสาวคิมเบอร์ลี่นั้นก็ได้ลงคลิปเช่นเดียวกัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Happy Birthday สุขสันต์ครบรอบแต่งงานหนึ่งปีแรกนะคะที่รัก